สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมรองจุติรพงศ์พนักงานสืบสวนและไต่สวนครับ
ผมชาติพงษ์ถวิลวงศ์ครับพนักงานบริการนะครับ
ครับผมวันนี้เรามาพบกันในรายการสนุกคิดพิชิตรางวัลกับกกตบุรีรัมย์ครั้งที่หก
พิชิตวันกับ กกตบุรีรัมย์ครับผม ครั้งที่หกนะฮะโอเคครับผม
นะครับครั้งที่หกแล้วนะครับ สำหรับคราวที่แล้วนะครับ เรามีเอ่อของรางวัลอะไรบ้างครับ
ของรางวัลในครั้งนี้นะฮะครั้งที่หกนี้ก็จะเป็น
ครับ
กระบอกน้ำเก็บความร้อนเก็บความเย็นนะครับนี่คือรางวัล
ครับผม
ต่อไปรางวัลอีกหนึ่งรางวัลนะครับเป็นร่มนะฮะร่มกันฝนกันแดดนะครับ
ครับผม
ซึ่งมีความพิเศษในตัวนะครับเพิ่มกลางออกมามันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับผม
ครับผม
ต่อไปเป็น ตีนไก่ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ตีนไก่เลยเป็นอะไรครับพี่รองครับ
ไม่ใช่ครับ มันคือเอ่อเท้าจระเข้ที่
อ๋อ
นำมาทำเป็นพวงกุญแจนะครับก็เหมาะสมนะครับ
อ๋อนี่เป็นพวงกุญแจนะครับ
ก็ใส่ในกุญแจได้นะครับ คู่กันกับเอ่อ
อ๋อ อ่า
ซองแว่นตา
อ๋ออันนี้โฆษณาเองเลยหรือเปล่าครับพี่
นะครับ โฆโฆษณาเองนะครับ
อ๋อครับผม
ก็คราวที่แล้วนะครับเราถามว่าอะไรนะครับคำถาม
ครับ คราวที่แล้วนะครับคำถาม ก็จะเป็นเกี่ยวกับการแบ่งเขตเลือกตั้งนะครับคำถามถามว่าตามที่ประกาศกกตเรื่องการแบ่งเขตเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ ลงประกาศวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งจังหวัดบุรีรัมย์ มีการแบ่งเขตเลือกตั้งสมาชิกอบจทั้งสิ้น สี่สิบสอง เขตเลือกตั้งโจทย์ยาวสักหน่อยนะครับ ผู้ที่ประสงค์ลงสมัครรับเลือกตั้งที่มีคุณสมบัติครบถ้วนตามมาตรา สี่สิบเก้า แห่งพรบ การเลือกตั้งสมาชิกบริหารท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง สามารถลงสมัครในเขตใดได้บ้างนะครับ
ในเขตใดก็ได้
ซึ่ง ในเขตใดก็ได้นะครับผมซึ่งคำถามเรามีว่า
ครับ
เขตเลือกตั้งสอบจอำเภอกระสังเขตเลือกตั้งที่สาม ประกอบด้วย ตำบลใดบ้างนะครับผมอันนี้ก็คือคำถามของเรานะครับซึ่งโจทย์ยาวๆนิดหน่อย
ครับ ครับประกอบ ครับผมคำตอบ
ครับซึ่งจะแฝงความรู้ไปในคำถามด้วย
ครับผมครับ
นะครับผม
คำตอบคือ
ครับท่านรอง ครับคำตอบ
คำตอบที่ถูกต้องคือ
คำตอบที่ถูกต้องก็คือนะครับผม มีทั้งหมด สี่ตำบลนะครับมีทั้งหมดสี่ตำบลตำบลแรกนะครับตำบลที่หนึ่งนะครับตำบลห้วยสำราญสองนะครับตำบลลำดวนสามตำบลชุมแสงสี่ตำบลเมืองไผ่ยกเว้นนะครับยกเว้นเนี่ยคือแบ่งมีการแบ่งหมู่บ้านออกไปเขตอื่นนั่นเองนะครับหมู่สี่บ้านบ้านกลันหมู่แปดบ้านโคกกล้วยหมู่เก้าบ้านตะโกเบียนนะฮะใช่ไหมฮะท่านรอง
ครับผม
หมู่ที่สิบสองบ้านโคกกลางหมู่ที่สิบสามบ้านสวายนะครับและห้านะครับตำบลศรีภูมิยกตำบลนะครับ
ครับผมก็มีคนทำตามกติกาของเราก็คือกดไลค์
ครับผม กดแชร์นะครับ
กดแชร์นะครับแล้วก็ตอบคำถามถูกต้องนะครับทั้งสิ้นนะครับเอ่อ
ต้องครับ มีทั้งหมดกี่คนครับท่านรองครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดคนนะครับ
ครับซึ่ง ครับซึ่งรายชื่อก็จะอยู่ในม้วนกระดาษนี้นะครับซึ่ง
ครับผม
เราโปร่งใสทับกต
ครับผม และ
ครับผม
ผมไปร่วมกิจกรรมด้วย
อ๋อพี่รอง
ครับจริงๆก็ไม่ได้ห้ามนะครับแต่ว่าเพื่อความสบายใจนะครับก็จะเอารายชื่อที่เป็นรางวัล
อ๋อครับไม่ห้ามนะ ครับผม ของของตัวเอง
ที่ที่ของตัวเองออกไปนะครับถ้าว่าตอนนี้ก็มี
ออกไปอ๋อครับผม
อยู่ในนี้นะครับที่ทำตามกติกาอยู่ทั้งหมดหกท่าน
หกท่านครับ
นะครับ
ครับ
ก็เราจะจับรางวัลเลยนะครับ
จับรางวัลเลยนะครับผม
ก็จะคละเคล้าก่อนนะครับ
ครับผม
รางวัลแรกนะครับก็เป็นกระบอก
อ่าจะเป็นกระบอกน้ำนะครับเก็บความร้อนเก็บความเย็นนะฮะนี่ฮะสวยนะครับ
ครับผม ครับผมอาเชิญคุณชาติพงศ์จับครับ
เดี๋ยวให้ให้ให้ท่านลองจับดีกว่าเนาะ
ให้ผมจับเหรอ
ตามอาวุโสครับเนาะอ่ะไอผมจะยกขึ้นสูงครับ
โอ้ ครับได้ครับแล้วถ้าจับแล้วได้ชื่อผมอีกทำไง
อ๋อเหรอครับ อ๋อแสดงว่าท่านยังไม่ได้เอาออก เนี่ยท่านวางอย่างนี้
โอเคครับ
โอเคนะครับผมแต่แต่นะครับชื่อคนแรกนะฮะกระบอกน้ำ
เอ่อ กระติกน้ำครับที่ได้นะครับคือชื่อว่าโอเดอร์พรประเสริฐ
ชื่อ Facebook นะครับชื่อชื่อ
นะครับ
Facebook ชื่อว่านะ
โอเดอร์
โอเดอร์พรประเสริฐนะครับผมโอเคครับกระติกน้ำครับ
พรประเสริฐนะครับ ส่วนรางวัลต่อไปนะครับรางวัลต่อไปก็คือ
รางวัลต่อไปนะครับ เดี๋ยว
ร่มนะครับร่มเป็นร่มนะครับ
ครับร่มนะฮะ เดี๋ยวเชิญท่านลองที่ลองจับกันนะครับผม
ผมผมจับอีกนะครับเดี๋ยวคละก่อนนะครับ
ครับ ครับผม
เอ่อคุณ มณีรักชัยดีนะครับ
คุณมณีรัตน์ชัยดีนะครับใช้ชื่อ Facebook ว่าคุณมณีรัตน์
ครับได้ร่ม
ชัยดีนะครับผม
ชัยดีครับผม มณีรัตน์
ครับผม
มณีรัตน์รักชัยดี
ครับครับ
โอเคครับ
ต่อไปครับเป็นตีนไก่
ส่วนเอ่อตีนไก่
อ๋อไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับพวงกุญแจ
เป็นพวงกุญแจจระเข้นะครับเท้าจระเข้อ่าเชิญจับอ่ายกสูงๆท่านนิดนึงครับครับผม
ครับ เอ่อเอายกขึ้นสูงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจับไปแล้วได้คนที่ผมรู้จัก
ครับพอดีโชว์นาฬิกาด้วยนะฮะ
อ๋อโอเคครับ
ครับผม
ผมก็โชว์กันนะ
<laughs> ครับ
อ๋อพวงกุญแจครับผู้ที่ได้คือครับเรน ซี เอส
เรน ซี เอส นะครับชื่อใน Facebook ครับเรน
เรนซีเอส
ซี เอส นะครับ
คนนี้ก็คุ้นๆนะ
ครับอ่า
เหมือนกับผมรู้จักนะครับอ๋อครับ
อ๋อเป็นเพื่อนท่านรองหรือเปล่าครับไปบอกคำตอบกันหรือเปล่าครับ
ส่วนมากมี ส่วนมากก็มีแต่เพื่อนผมมามาตอบกันนะครับ
อ๋อไปก๊อปกันวางมาอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ก๊อปกันไปเรื่อยๆ
ได้ครับไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรได้
เขาขอให้เข้ามาดูครับ
ครับ แล้วก็เป็นแคปเป็นแคปคำตอบมาตอบเราก็ให้นะครับหรือไปคัดลอกแล้วมาตอบ
ให้เข้ามาดู ใช่ครับ ได้ครับ
ถ้ามั่นใจว่าถูกนะ
ครับ
ก็มาตอบก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่ก็ของรางวัลเรานะครับ
ครับผม
สามรางวัลไปแล้วนะครับ
ครับ ครับส่วนที่ ที่แจ้งรายชื่อไปเมื่อกี้ครับเดี๋ยวจะมีทีมงานติดต่อกลับไปในบล็อกอินของ Facebook นะครับ
ครับ
แล้วหรือถ้าท่านได้ดูวิดีโอนี้แล้วก็ติดต่อกลับมาเลยก็ได้นะครับทางเราจะจัดส่งไปให้หรือท่านที่จะสะดวกมารับเองที่
สะดวก ครับ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
สำนักงานเราก็ได้นะครับผม
ประจำจังหวัดบุรีรัมย์ก็ได้เช่นเดียวกัน
ครับผม ครับโอเค
นะครับ สมมติว่าเอ่อรางวัลในครั้งต่อไปครับ
รางวัล
เรามีอะไรบ้างเอ่ย
รางวัลในครั้งต่อไปนะครับก็จะเป็นนี่ฮะ ร่มนะครับซึ่งร่มตัวนี้
ร่มเหมือนเดิมไหมครับ เหมือนไหมไม่เหมือนนะครับ
ไม่เหมือนเดิมนะครับ ร่มตัวนี้เราได้รับ
การ
การสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งนะครับซึ่งเป็นโลโก้ของสำนักงานการเลือกตั้งนะครับ
สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ครับเหมาะกับหน้าฝนเป็นอย่างดี
ซึ่ง เหมาะกับหน้าฝนนะครับช่วงนี้หน้าฝนนะครับฝนตกทั้งวันเลยวันนี้
ครับผม ครับครับ อยากได้เหมือนกันนะครับอันนี้นะครับ
นะครับครับผม เป็นที่หมายตาของพนักงานเราด้วยนะครับ
ต่อไปครับ ครับผมอ่าต่อไปครับ ต่อไป
ต่อไปนะครับก็จะเป็นหมวกนะครับ หมวกเอ่อหมวกกกตนะครับอ่าช่วงนี้ก็เหมาะสมเช่นกันครับกันฝนกันแดดได้นะครับผม
หมวก ครับกันฝนได้กันแดดได้นะครับ
โอเคครับสวยงามครับน่าดู
ครับ
น่าชมเลยทีเดียว
ครับต่อไปครับต่อไป
ต่อไปก็จะเป็น กระเป๋าผ้า
กระเป๋าผ้าโอ้ยอันนี้เท่มากเลย
นี่ กระเป๋าผ้านะครับ
ครับ
อ่าอันนี้ก็จะกันลมอย่างเดียวไม่กันน้ำนะครับคือกันน้ำออกได้นะครับผม
ครับผม ครับไว้ใส่ของได้
<laughs> ไว้ใส่ของนะครับซึ่งมีโลโก้ตากกต
ครับแล้วก็ ยังไงนะ เราสามารถรูดนะครับรูดปิด
นะฮะรูดปิดครับ
แล้วก็สะพายหลังหรือ
อ่า
สะพายข้างนะครับ
ซึ่ง
แต่แต่ cross body ไม่ได้นะ
โอ้ crossbody crossbody แปลว่าอะไรครับ
โอ้ไม่ได้นะครับ cross ก็แปลว่าไอ้ cross ไงนะครับแล้วก็สะพายหลังได้นะครับ
อ๋อ อ่าซึ่งเหมาะสมกับช่วงนี้นะครับเราเรารณรงค์ให้ใช้กระเป๋าผ้า
ครับผม ครับ ครับ
ก็นี่เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
ครับลดลด
มีตากกตด้วย
โลกร้อนนะครับมีตากกตด้วย
ครับลดโลกร้อน ครับผม
และรางวัลที่สี่ครับ
รางวัลที่สี่ครับนี่ฮะ
เป็นรางวัลใหญ่
เป็นรางวัลใหญ่ของเราเลยทีเดียวนะครับอันนี้ขออุบไว้ก่อนนะครับว่าเป็นอะไรนะครับผม
ครับ
นี่เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดดูนะครับว่ามันคืออะไร
เปิดเผยสักนิดหนึ่งได้ไหม ครับ
โอ้โหแม่เจ้า เอ่อ มูลค่าน่าจะ
ผมอยากรู้เหมือนกัน
พอสมควรเลยนะฮะ
นะครับ มันเขียนว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อ่านว่าอะไรนะอันเนี้ยซิงเหรอ
สิงห์สิงยี่ห้อน่าเป็นชื่อยี่ห้อ
ซิง ผ้าไหมอ๋อผ้าไหมเรามีเสียงกระซิบมาผมเพิ่งรู้เหมือนกันว่า
อืมมันแปลว่าผ้าไหมอ๋อ ผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผ้าไหม
<laughs> ครับผม
นะครับพอเปิด
ผมก็ไม่ค่อยถนัดภาษาอังกฤษเหมือนกันนะครับ
พอเปิดมันเปิดยังไงเนาะเนี่ยนะครับ
โอ้
ครับ
เอาโชว์เลยเหรอ
ก็ จะมีอ๋อเป็นเน็กไทนะครับเป็นไทเขาเรียกว่าไทไท
อ๋อเป็นเนคไท ใช้ใช้
ไทไทผ้าไหม
อ๋อซึ่งซึ่งซึ่งวิธีการการผูกเรา
สีก็สวย ครับ
เราผูกผูกไปเลยไหมฮะหรือไปอย่างนี้เลย
ถูกไม่เป็นครับ เสร็จแล้วก็มีอะไรอีก
<laughs> อันนี้ก็จะเป็น
มีผ้า ผ้าเช็ดหน้าเหรอ
อันนี้เป็นผ้าเช็ดหน้าครับผ้าเช็ดหน้า
ไม่ใช่ไอ้ที่เขาไปพกอยู่ในอยู่ในเสื้อสูท
นั่นแหละผ้าเช็ดหน้าครับเขาเรียกว่าผ้าเช็ดหน้าครับ
อ๋อครับอ๋อเพิ่งรู้เหมือนกันแล้วก็มีกระดุมไว้
ครับผม
ไว้ติดเสื้อ
กระดุมครับโอเค
กระดุมไว้ติดเสื้อหรือว่าไว้ติดเข็มกลัดเน็ก
ไว้กวัด สูทน่าจะเป็นชุดสูทไหมฮะ
เน็ก
เพราะว่านี่เขา
ไว้ติดเน็กไทมั้ง
อ๋อ
ครับ
อันนี้ผมผมก็
อันนี้ อันนี้ก็เป็นผ้าไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นรางวัลในคราวต่อไปนะครับส่วนคำถามนะครับจะมีว่าอย่างไรนั้นนะครับ
อ๋อ ครับ
เดี๋ยวเชิญติดตามอยู่ที่ Facebook ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดบุรีรัมย์ครับชื่อ
ครับ ครับ
Facebook ว่า
Facebook นะครับเว็บ Facebook เนี่ยเลือกตั้งบุรีรัมย์ครับชื่อ Facebook นะฮะ
ครับแล้วก็สามารถติดตามข่าวสารได้ในแฟนเพจชื่อ
ส่วน แฟนเพจชื่อสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดบุรีรัมย์ครับชื่อจะยาวหน่อยนะครับ
แล้ว YouTube ล่ะครับ
YouTube ก็เราก็จะมีช่องเหมือนกันนะครับช่องสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ครับ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ท่าน search ไปเลยครับพิมพ์ใน
จังหวัดบุรีรัมย์
Google เลยครับว่ากกตบุรีรัมย์ จะโชว์ขึ้นมาเยอะเลยครับผม
เดี๋ยวก็ขึ้นมาเองนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับที่
ครับ ครับผม
เราจะนำในส่วนของคำถามนะครับแล้วก็ของรางวัลนั้นนะครับมาพบปะก็ประมาณสองอาทิตย์ครั้งหนึ่งนะครับให้มีระยะเวลาในการตอบคำถามครั้งต่อไปนะครับในรายการสนุกคิดพิชิตรางวัลกับกกตบุรีรัมย์ครั้งที่เจ็ด
ครับ ครับผม ครับ
นะครับคำถามจะมีว่าอย่างไรก็เรียนเชิญติดตามครับผม
จะติดตามเรื่อยๆนะครับ
ครับ สำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ